ถามหน่อย ถ้าพี่ไม่อยากเกิดชาติหน้า แล้วพี่จะไปไหน ในชีวิตพี่ดวงน้อยๆพี่ตอบได้ไหมว่าพี่จะไปไหน ถ้าพี่ไม่อยากเกิดเมื่อชาติหน้า
ถ้า คือถ้า
สมมุติ
ไม่ต้องสมมุติหรอก
เป็นลมเป็นภูเขาเป็นแม่น้ำ
คือถ้า ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางก็คือ จบ สิ้นก็คือถ้าพูดจริงๆก็คือคำว่านิพพานเนาะ ค่ะแต่ คือถ้าไม่ไปถึงตรงนั้น มันยังมีกรรมเวรหรือมีการ
คือ ต้อง มาให้มาเกิดอีก
เวียน เวียนว่ายตายเวียนยังวนเวียนอยู่
อืม
ก็คงจะไปตามบุญตามกรรม ที่ทำไว้ในชาตินี้ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่า จะเกิดเป็นอะไรถ้าปรารถนาได้ คือถ้ายังไม่ถึงตรงจุดที่เรา ตั้งเอาไว้ ก็คงจะขอกลับมาเกิดเป็นคน และก็เกิดมาใน ขอพบพระพุทธศาสนา ขอให้มาปฏิบัติแล้วก็พัฒนาจิตไปจนถึงจุดมุ่งหมายปลายทาง
โอเคหนูเข้าใจว่า พี่ พี่ขอที่จะไม่มาเกิดแต่ว่าถ้าเวรกรรมถ้าต้องเกิด
ถ้าต้องเกิด เกิดเป็นคน
พี่ พี่ต้องการจะบวชเป็นพระหรือเป็นชี
เกิดเป็นคนธรรมดา ไม่ต้องการบวชเป็นพระหรือชีแต่ขอเกิดเป็นคนที่
คือ
ถึงจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้
จุดมุ่งหมายคือธรรมะ
อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาขอเป็นอุบาสิกาที่บรรลุธรรม ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางไม่ขอบวช
เดี๋ยวนะหนูอาจจะไม่เข้าใจคำอุบาสิกาคืออะไร
ก็คือคนปฏิบัติธรรมธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ
อืมถือศีลห้า
เป็นคนเป็นไม่ศีลอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้เป็นผู้ที่เข้าสู่การปฏิบัติแล้วก็ จิตพัฒนา
หมายถึงคนที่รู้แจ้งรู้มองเห็นทุกข์
รู้แจ้งเห็นจริง รู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็สิ้นสุด
มองเห็นความทุกข์
ชีวิตไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนั่นคือจุดมุ่งหมายของพี่
อืม
นั่นถ้าเป็นไปได้
พอจะเข้าใจ
ถ้าเกิดชาติใหม่นะ
อืม
แต่ว่าก็ยัง เกิดต้องการเกิดมาเป็นคนเพราะว่าเป็นคนเท่านั้นที่จะ
อืม
ไปสู่จุดมุ่งหมายของการบรรลุ ถึง นิพพาน
นะคลิปนี้ก็นะคนที่เข้าถึง
ไม่ได้เข้าถึงอะไรดอกแต่ก็คือ
คนเข้าถึงถึงที่หนูว่าถึงจะเข้าใจนะ หนูว่าถ้าคน
พี่ก็ไม่ได้เข้าถึงอะไรนะนี่พี่ก็พูดตาม
ที่ไม่เข้าถึงอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจหนู
ไม่ต้องไปเข้าใจอะไรทั้งสิ้นพี่ก็ไม่เข้าใจ
นะ นะต้องคนที่เข้าถึงจริงๆหนูว่า
แต่ก็ อ่ะแล้วพี่ถามคำหนึ่ง
ถามหนู
ฟังแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ ถามหน่อย
หนูเหรอก็ ยากนะเพราะว่าหนูไม่ได้คิดเรื่องว่าจะไม่กลับมาเกิด ฟังแล้ว เรื่องถ้าพี่กลับมาเกิดอันนี้ หนูคิดว่าดีเพราะว่าถ้าพี่กลับมาเกิดแล้วเพื่อที่จะ ต้องการ พบ
เพื่อปฏิบัติต่อ
เพื่อปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติต่อปฏิบัติต่อ
ปฏิบัติธรรมเพื่อไม่ให้มีกรรมไม่ให้มี
คือไม่ต้องมากลับมาวนเวียนเกิดตายเกิดตายเกิดตายเกิดอีกแล้ว
ใช่ คือรู้ทันเรื่องกรรม ถ้าจุดนี้หนูคือยอมรับว่าดีนะ
โอเค
แต่ตัวหนูเองหนูไม่เคยคิด เรื่องที่ว่าจะไม่กลับมาเกิดอันนี้ไม่เคยคิดไม่รู้ว่าความคิดนี้มัน
เพราะ เออ ทำ มัน แล้วได้ยินครั้งแรกจากพี่
ใช่มัน ทำไมถึงสะท้อนมาให้พี่รู้สึกอย่างนี้ได้หนูก็คืองงอ่ะคือหนูไม่เข้าใจตรงนี้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ทำไมถึง
แต่ ถึงเป็นอย่างนี้ถึงพูดอย่างนี้
ใช่ ถึงพูดอย่างนี้
คำพูดอย่างนี้แล้วทำให้สงสัยแล้วทำให้มีคำถามอ่ะพี่ขอถามเธอ
คือ ใช่ ว่า
ในช่วงนี้รู้ไหมตั้งแต่เจอกันมา
อือหือ
โดยเฉพาะเดือนนี้
อือ
คุณทำคลิปสั้น
อือหือ
แล้วคุณก็ ไปสู่การทำคลิปสั้น เกี่ยวกับธรรมะมาก
อือหือ
ธรรมะมากซึ่งก่อนหน้านี้คุณไม่เคย อะไรเท่าไหร่ก็ธรรมดาของคน
อือ
นับถือศาสนาพุทธทั่วไปแต่ตอนนี้คุณก็
อือ
มาเข้าสู่ตรงนี้มันถึงเวลาของคุณไง
อือ อือ
เพราะคุณมาพบเรา
อือ
เรามีบุญสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นไม่แปลก
อือ เพราะอะไรอ่ะ
เรามีบุญสัมพันธ์ไง
เหรอ
เราต้องมาช่วยกันเราต้องมาบอกเล่าจากคนที่คุณไม่เคยคิดว่ามีใครที่ไม่อยากกลับมาเกิด แต่คุณไม่ได้ยินมาได้ฟังจากคนคนนี้ที่คุณช่วยเหลือเข้าสู่วงการ YouTube
อืม
ไม่ได้แปลกอะไร
ให้พี่มาได้เผยแพร่ความรู้สึกความนึกคิดส่วนตัวของพี่
ใช่ ใช่
คือ
โดยเฉพาะที่จะเข้าสู่ในเรื่องของธรรมะหรือการที่จะช่วยเหลือให้คนพ้นทุกข์ คนที่จะพ้นทุกข์ได้ก็คือไม่ต้องกลับมาวนเวียนเกิดตายเกิดตายเกิดตายนี่คือพระพุทธเจ้าที่จะช่วยเหลือคน
อื ม
พุทธเจ้าช่วย ศาสนาพุทธของเราคืออะไรก็คือต้องการให้คนพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าช่วย ที่จะให้คนเนี่ยเข้าสู่การพ้นทุกข์ไม่ต้องกลับมาวนเวียนเกิดตายเกิดตายอีก
อันคำว่าที่เดี๋ยวหนูขอถามนะคำที่ว่าไม่อยาก
ทำได้
กลับมาเกิดนี่เป็นคำของพระพุทธเจ้าไหม
เป็น
ใช่ไหม
เป็น ที่พุทธเจ้าเนี่ยให้พ้นทุกข์เนี่ยให้พ้นทุกข์ก็คือ
เหรอ คือการไม่กลับมาเกิดนะ
ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเพราะว่าการกลับมาเกิดนี่มันจะทำให้เรา
เหรอ
วนเวียนทุกข์อะเห็นไหมเกิด
อื ม
ทุกข์ไหม
อืมแต่ทำไมหนูทำไมไม่ไปถึงพระพุทธเจ้าหนูไม่เคยได้ยินนะเอาตรงนี้
คนเกิด เอาก็บางทีมันยังไม่ถึงเวลา
หนูไม่ได้เอาจริงๆหนูไม่
ทุกคนที่เกิดมาเป็นนับถือศาสนาพุทธนี่ทุกคนมีพื้นฐานของศาสนาเป็นศิษย์ เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมหรือพุทธศาสนามานานแต่เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ถึงเวลามันก็ไม่เปิด
เพราะว่าหนูอาจจะมาศึกษาธรรมะตอนหลังแต่จริงๆหนูไม่เคยได้ยินครั้งแรกหนูอาจ
ไม่เปิด เราก็เปิด ใช่อืม
ได้ยินครั้งแรกเพราะว่าพี่ศึกษามาก่อน
อืม
แล้วหนูไม่ได้ศึกษาอะไรตั้งแต่ตอนแรก
โอ้ อืม มันถึงเวลา
หนูไม่เคยได้ยินคำนี้เอาจริง
อืม เพราะฉะนั้นคนที่ มาถึงจุดจุดหนึ่งจะรู้สึกเหมือนพี่นี่แหละก็คือโอ้ ไม่อยากกลับมาเกิดอีกแล้วพอแล้ว
ๆแล้ว
เห็นแล้วแจ้งแล้ว
ถ้าพี่ตอบได้ก็ตอบถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่คือหนูสงสัยว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าไม่กลับมาเกิดก็คือไม่มีกรรมอันนี้ถูกไหมท่านที่หนูพูดอย่างนี้ คนที่กลับไม่กลับมาเกิดคือคนไม่มีกรรมแล้วอันนี้ถูกไหม
คนที่ไม่กลับมาเกิดแล้วแล้วคือมีกรรมไหมก็ มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือจิตเขาพัฒนา จิตของคนคนนั้น พัฒนา ไปสู่ความแจ้ง ไปสู่ความไม่มีอะไรเลย
ว่างเปล่า
มันก็
เป็นสิ่งที่ว่าง
มันก็ไม่รู้อันนี้พี่ก็ไม่รู้เนาะแต่เพียงแต่ว่า
โอเคไม่เป็นไร
คือถึงจุดหนึ่งแล้วก็
เพราะว่า
มันก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา
ดินฟ้าอากาศัเป็นลม
ม นไปเลยมันไปเลยมันไม่หวนกลับมาเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์เป็นเทวดาเป็นสัตว์นรกหรือเป็นพรหมเป็นอะไรอีกแล้วไม่กลับมาเป็นแมงอีกแล้ว
อืม
มันไม่ต้องกลับมาวนเวียนทุกข์อีกแล้วอ่ะนะ
ไม่กลับมาเกิดคือไม่เป็นทุกข์
อืม ไม่ก็คนที่ไม่กลับมาเกิดก็คนไม่ทุกข์อ่ะ
ไม่ทุกข์
ก็จบทุกข์อ่ะจบ
แล้วชีวิต
สุขก็ไม่สุขทุกข์ก็ไม่ทุกข์
แล้วชีวิตจิตวิญญาณจะล่องลอยไปตรงไหน
ก็จบ
ดับสลาย
ก็
เป็นลม
เป็นส่วนเป็นอะไรก็ไม่รู้คุณต้องไปถึงตรงนั้นเองคุณถึงจะดูคุณต้องศึกษาด้วย
แต่ว่าแต่ว่าคำพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกไว้ตอนน่ะจากนั้น
พี่ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้อันนี้พี่ก็ไม่รู้
อืมโอเค
รู้แต่ว่าพี่มีจุดมุ่งหมายแค่ว่า ถ้าไม่กลับมาเกิดได้พี่เห็นการเกิด
อืม
การเกิดพี่ก็เห็นแล้วนี่ตัวเองเกิดมานี่มันทุกข์นะเกิดแก่แก่พี่นี่70 ปีนี่แก่นะเท่านี่โอ๊ยกว่าผมที่ ทำใจได้นี่มันนานนะแก่เนี่ยความแก่ความแก่ชรา
อันนี้
ความเจ็บความเจ็บป่วยความพี่ก็ป่วยโน่นป่วยนี่ปวดขาปวดแข้งปวดเอวปวดหลังเจ็บแขวคือกันแล้วก็ตายมันรออยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเราเกิดใหม่แล้วเรายังมาวนเวียนตรงนี้พี่เห็นแล้ว ไม่ต้องการ
เป็นสิ่งที่ดีคลิปหน้าหนูก็มีความรู้สึกอยากรู้ว่าแต่ว่าจะตอบได้ไม่ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือว่า
จ้ะ
ถ้าไม่อยากเกิดอันนี้
ได้เลย จะทำยังไง
จะไปยังไงอะไรอันนั้นคลิปต่อไปหนู
นั่น โอ้สุดยอดสุดยอด
อยา กรู้ต่อไปคลิปหน้าคือไม่รู้นะว่ามันจะมีคำตอบแบบนี้หรือเปล่าไม่ทราบ
คุณต้องมีสติและดูที่ใจตัวเองเท่านั้น
ค่ะหนูต้องติดตามแน่นอน
ต้องติดตาม
หนูต้องติดตามแน่นอน
เพราะฉันก็ไม่ใช่ผู้รู้แต่ฉันรู้ตัวฉันรู้ใจรู้กายของฉันเองโอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะขอบคุณ